นะครับพาทุกท่านมาพบและสัมผัสครับ กับนางเอกนะครับ การะเกดบรรจงศิลป์ขอเสียงประมือต้อนรับหน่อยครับ นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของนางเอกการะเกดนะครับ เจ้าของวันเกิดออกแล้วเด้อ
กราบคนดูที่มาและบรรดาพ่อแม่ฉากนี้ตอแหล ออกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กราบคนดูที่มาและบรรดาพ่อแม่ฉากนี้ตอแหล ออกแล้วว่าเรี่ยวแรงไม่อ่อนไม่ผ่อนไม่แผ่วว่าเล่นแบบคล่องแคล่วไม่เขินท้องเรื่องกำหนดและบทนางกองนี้แล้วก็ต้องมีชิงดี ชิงเด่นอย่าพึ่งดีหายแล้วเดี๋ยวจะร้ายให้เห็นแค่นี้เพิ่งเป็นไตเติ้ล คนดูที่มาแล้วบอกแม่นางคนนี้คนดูที่มาแล้วบอกแม่นางคนนี้ ตอแหลแล้วไม่มีใครเกินใครเกิน เฮ้ย อายะเยอะ เฮ้ยเฮ้ย สนอยแจ๊ เฮ้ย อายะฮะยะฮะยะฮะยะ จะเรียกมันกอด จะใส่รัวนะ ฮะ ขอเสียงคนดูหน่อยค่ะ คนดูลวงตึกนี้ทำไมไม่มีเสียงเลยอ่ะ กล่าวนามไปตามท้องเรื่องนะคะภายในพระราชเวียงวังสวยๆแห่งนี้ตัวของดิฉันเองให้นามอยู่แล้วค่ะว่าพระหลานหลวงรัชนี ไม่ได้พูดนานเล่นพันกัน พระหลานหลวงคนนี้นะคะแอบรักแม่ทัพขวัญเมืองค่ะแม่ค่ะ เอ้ย เตลิดเรื่องไปหน่อยที่จริงไม่ใช่ อุ้ยอายจังเลย ไอ อายจัง พระเอกยังไม่ออกเลยแอบรักเขาแล้วนะอุ้ย เขาพูดผิดเดี๋ยวลบก่อนเนาะ วันนี้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปขึ้นเฝ้าพระเจ้าอาเพราะว่าพระเจ้าอาเนี่ยนะมีพระกระแสรับสั่งให้หญิงคนนี้เนี่ยขึ้นเฝ้าในเวลา
น้องอ้อมครับน้องอ้อม
ค่ะค่ะค่ะ
รับรางวัลออนไลน์ฉลองวันเกิดด้วยจ้า
อ๋อค่ะที่ไหนคะ
มาที่ข้างๆเวทีค่ะ
เอาค่ะ
รับกล้วยสักลูกไหมคะ
โอ้ย ลูกใหญ่ไหมคะ
ลูกเท่าแขนค่ะ
โอ้ยถ้าลูกเท่าแขนยินดีรับค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจออนไลน์ด้วยนะคะ
หลบ
อะไรนะแม่ ให้เนียงร้องกันตรึมนี้โอ้ ดูแต่ภาษาเนียงมาพูดไทยแข็งแรงเด้ ยี่แม่น่ะ เดี๋ยวเนียงดูนักดนตรีก่อนเนอมันสีเป็นไหม นาย นาย นายนายพวกเองสีเป็นไหม ถ้าเองสีเป็นเองมาสีให้เขาเนอะ
เขาสีไม่เป็นหรอกเขาเป็นแต่ซุย
อุ้ย ยี่เนียงชอบแล้ว โอ้ อาตามคำขอนะคะถ้าแม่ขอกันตรึมมาเดี๋ยวหนูร้องกันตรึมให้ฟัง อะไรนะแม่นะ อ๋อเอากันตรึมให้แม่หน่อยหนูเอากันตรึมให้แม่เดี๋ยวนี้แหละ
นะฟังแต่ผู้ชายร้องแล้วฟังผู้หญิงเบิ้งนะจ๊ะ
ค่ะ โตไม่แต่ อาอานายสเดยกะจะโม
ย่า
แต่ก็ไม่โซจาคลังเนาะ
กอดโอ้ย
แต่กลัวเมียนายไทย เริ่มนูจำสัน
ฮิฮิย่าย่า
เริ่มนูจำ อะเชอเชอ
ช้าช้า
แม่เว้ยแม่อยากเจอก่อนคลังจงบานแต่สตางเธอบาปเนียงสไร อ้อยจอลโกนอ้อยเนียงเล่งประได ตามจัดกุลมนายเธอบ้านอย่างนาจองเมียนน้องกี้แม่โมจีแต่โกนประสา ทุกจัดเมียงนาขอบคุณค่ะ อังกุยยุม ตึงขเนก
ยะ
กุลนายแต่บอลเนียงไส
ยะ นี่
เนียงสมเนียงสม โกนแม่มันเมนูกระหม่อมก็ไม่บังคับอ้อยเนียงทรมานแม่สอบ โกนประสาทกระแสจังกาแม่รับมันละบาน อ้อยเนียงตัวเลี้ยงจาน
ยะ นี่
เกิดแม่บ้านอนุอีเมืองปรัง ตามจัดมานายยอมมาไม้กำเปรียมันมีนคนีคเนียกลุ่นมวยสรอกี อสูคำมาเธอการัวสีนูจำวิเลียลำสระเมืองไทยมาไม้คลูนประปนปรังสู่เก็บอัศตางจุนอ้อยกุลมานาย สาวเอ๋ยสาวไทยคิดไปฉันน้อยใจจัง อายโยยห้ามน้องลืมตระหนุ เฮ้ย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  โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยอย่าจับแรงค่ะ
เชิญเชิญ
นี่เนาะ
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยจ้า
ขอบคุณค่ะ ตึงพเนกสระช้ำพิงขนางได้เกิดก่อนเกิดประไดแปลเฮยโนจำ โอ้ขอบคุณค่ะ วังเอ้ยกำทาสลันโกนสลันประไดสลันเจียงแผ่นใดคือกุนเมียดา บางโอนใหญ่ตา กับเกนทาเนียงามันเจีย ตามจันมนายยอมมาไม้กำเปรียมันเมนคนีคเนียกลุ่นมวยสระกี อสูคำมาเธอการัวสีโนจำวิเลียลำสระเมืองไทยมาไม้คลูนประปนปรังสู่เก็บอัศตาจุนอ้อยกุลมานาย สาวเอ๋ยสาวไทยคิดไปฉันน้อยใจจัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อัจฉริยะ ไอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องอ้อมรับรางวัลด้วย รับรางวัล
ที่ไหนคะที่ไหนคะ
ซ้ายมือซ้ายมือ
อ้าว
ปรบมือ Happy birthday
ขอบคุณแม่
Happy birthday Happy birthday
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
โอ้ยขอบคุณพี่สาว
To you. Happy birthday, happy Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ความสุขนะฮะสมหวังนะฮะรุ่งเรืองทุก ที่นะฮะมีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะขอให้อยู่กับกล้วยหอมไปนานๆนะจนกว่าเล่นไม่ได้ นะขอบคุณนะฮะพี่ชุมด้วยนะครับ ที่เซอร์ไพรส์น้องอ้อมนะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะพี่จ๋านะครับ นะฮะ เด่นจีเน่เองเกิดพอง อ้อมอยู่ไหมมาของเนื้ออ้อม เป็นลูกสาวคนโตของกล้วยหอมนะอยู่กับกล้วยหอมมานานพร้อมกับกรกฎบรรจงศิลป์นะครับ นะฮะ ขอบคุณนะครับประทับใจมากนะครับ
นะคะต้อง ขอขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ชุมขอบคุณแฟนคลับขอขอบคุณทุกๆคนที่ คอยให้กำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราชาวคณะนะคะยังไงก็ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆน้องๆป้าๆน้าอาทุกท่านนะคะยังขอให้ติดตามแล้วก็รักแล้วก็เอ็นดูพวกหนูชาวคณะตลอดไปนะคะ
ขอเสียงตบมือดังๆให้น้องอ้อมการะเกดหน่อยคร
ขอับคุณรางวัลน้ำใจทุกท่านเลยนะคะ
บ ลิงเพลงอย่างบนขโมย
អញសុំយំតិចចុះ
อ้อมโยไม่ผมนะ
យកមកហើយ ជប់សិនអញផ្លុំតិចសិនណា
เยี่ย
แป๊บหนึ่งนะแม่แป๊บหนึ่ง
อ่ะอธิษฐานก่อนเป่า
เดี๋ยวเป่าข้างในได้ไหมอะ
เอาเป่าเลยครับเป่าเลย
เป่าที่ไหนอะอันเมียนไดกันอะ เอ็งก็บอกให้เขาเป่า เขาจะเป่ายังไง ตรงนี้ อันมันก็ลอสบอบกันเค้ก
ยีอ้อยรากันมันน้อยอ้อยตะจานอดขโมยเดียวกัน
โนอาก็เอง มันเมียนอะไรกันเค้กไว้อันตรอย
เดี๋ยวให้โชชิเป็นคนถือ
มี แต่ អញបានមកផ្លុំខេកដល់វាអញមកមើលប្តីថ្មីគ្នា
អញនឹកតាឯងនៅមកកាន់ខេកឲ្យអញ
ទេអាផ្លុំនាងផ្លុំ អធិដ្ឋានเอาเอง เรียบร้อยเฮ้ย
ปรบมือดังๆ
ขอบคุณ
พี่เบ
จ้าขอบคุณงามๆ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่อนทำไมเมื่อ อีบานเจริญนักใจสันเนอะ
อีไอ้บ้านแต่ไงแน่หอย
ก็บ้านตุกได้ยูยูแต่เมียนกา
มันน้องบ้านมาชนะบ้านมันน้องก็ไอ้บ้านตุกได้
สมัยนี้มันเศร้า
ก็โดยเตบ้านมุกเวที แต่โจรบอกน้องบ้านของอัน
กาโต ปันได้หาอันใจมาเมื่ออามันอันตะนำเค้กมันเตือนเวีย
ไอ้ใจมาเป็นเอง
แต่อ้อยอักรวยอวยพรสัน
อ๋อจ้า
นะก็ให้มีความสุขนะฮะ Happy Birthday กับน้องอ้อมการะเกดบรรจงศิลป์นะฮะก็ให้มีความสุขสมหวังชื่อเสียงโด่งดังร่ำร่ำรวยๆนะลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อยู่กับชาวคณะไปนานๆลูก
สาธุ เดี๋ยวซับน้ำตาก่อนค่ะ น้ำตานี้ไม่ใช่อะไรนะคะเหงื่อไหลเข้าตา เอาพูดแล้วไม่อยู่ช้าเดี๋ยวไปขึ้นเฝ้าพระเจ้าอาสดีกว่า กราบ
โลโลเท
อากล้วยอาเปร
อันลงไหม
อากี้ปุกนักรำโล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 
โอ้
กราบทำไมเนี่ย
ได้ตะไซกระตุดมาเถอะ นางโกงลิเก ไม่เก คิเรเหลือเกิน กราบท่านอย่าเมินกราบเชิญผู้ชมหญิงชาย น้องอ้อมบอกจริงบอกจริงนี่ออกจากใจ เล่นดี พอใช้ได้เรื่องบันทายไม่มีใครเทียบทัน หนุ่มๆคนไหน สนใจให้รีบมาจอง
ยกเอวหน่อยจ้า
น้องอ้อมรับรองใครจ้องก็ต้องสุขี อกใหญ่หน้ายน หน้ามนละไม่นายหน้านี้ อ้วนด้วยและดูสวยดีแฟนประณีจะเล่นที่นี่นานนาน
เมียมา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  ใครตัวใครตัวมัน จบสิ้นไปครับสำหรับนางเอก การะเกดบรรจงศิลป์ครับมอบสู่ประตูใจแด่ท่านผู้ชมที่เคารพ